ของเด็ดมวยเดือดครับ
At twenty-three years of age with a fight record sixteen fights,
เด็ดทุกวัน เดือดทุกคู่ที่ นี่ช่องแปดกดเลข ยี่สิบเจ็ด
eleven wins and five losses. อาวุธของเขารุนแรงสไตล์การสู้ของเขานี่ดุดันเลยนะครับ
วันนี้ประเดิมเปิดหัวกันด้วยคู่นี้ครับ การชกพิกัดหกสิบ เจ็ดกิโลกรัม
Let's give it up for Shayan Heydari from Iran.
มวยสายลุยจากอิหร่านครับชายานเฮดารี หนวดเครานี่ครึ้มมาเลยครับวัยยี่สิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
อายุยี่สิบสาม ปีนะครับ ชกมาแล้ว สิบหก ครั้งชนะมา สิบเอ็ด ครับ
ในทีมของ เค วัน มวยไทยยิมครับ
สำหรับนักชกในมุมแดงของเรานะครับ คนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะมา หกสิบเอ็ด แพ้มาแค่ สิบสี่ นะครับ คนนี้ฟอร์มสดครับ และกำปั้นของเขานี่หนักหน่วงมาก ๆ เลยนะครับ จากบุรีรัมย์ประเทศไทย เพชรดำเล็ก ไดมอนด์ เก้าแปด This fighter is twenty-two years of age with a fight record of seventy-six fights,
เพชรดำเล็กไดมอนด์เก้าสิบแปด
sixty-one wins and fourteen losses.
นะครับตัวแทนจากจังหวัดบุรีรัมย์ ลองติดตามผลงานของเขาครับจะเป็นอย่างไรครับ ดูกับเด็ดมวยเดือดครับทางช่องแปด
สำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่กรรมการพิจิตรพรหมคงครับ
หน้าที่ของอาจารย์พิจิตร ทำหน้าที่นะครับ ยี่สิบสองกับยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลงตัวที่หกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ อ่ะเปิดหัวคู่แรกครับเด็ดมวยเดือดครับตามไปดูผลงานครับย้อนความทรงจำกันนิดนึงครับ มวยมันมันสนุกสนุก ต้องนึกถึงเลยครับทางช่องแปดกับเด็ดมวยเดือดนะครับแฟนๆขอบคุณ เอฟ ซี ครับหน้าจอ เจอกันทักทายกันครับ พี่น้องแท็กซี่นี่ดูกันเยอะครับคุณมารุตครับ ดูย้อนหน้าดูย้อนหลังดูบันทึกเทปการแข่งขันครับ ดูแล้วมีความสุขดูแล้วมันเป็นกีฬาครับ ไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ
มวยมันๆแบบนี้ครับต้องดูที่นี่เลยครับ มาดูครับคู่นี้ทางด้านของเพชรดำเล็กนี่ เล็กกว่านะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินเปิดฉากเข้าหาชายาน ตอนมาอยู่หน้าบ้านของชายานเลยครับ แทงซ้ายไปทีหนึ่ง วันนี้เด็ดมวยเดือดเรามีให้ชมกันสองเพชรนะครับคู่นี้เพชรดำเล็กครับคู่ปิดท้ายเป็นเพชรน้ำงามครับติดตามชมกันได้ครับ อ้าวยังไงครับ
ยางกันฟันแล้วครับแหมหลุดปากซะแล้ว
ต้องล้างก่อนนะครับ ให้น้ำไม่ได้
อ่ะขออนุญาตแทรกให้ความรู้เรื่องยางกันฟันนิดนึงนะครับ นักมวยที่จะทำยางกันฟันก็ไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ มีการตัดให้เข้ากับรูปปากรูปฟันของตัวเองนะครับ เป็นกฎบัญญัติกีฬามวยไทยครับพรบมวยครับทุกครั้งต้องขึ้นสังเวียนต้องสวมยางกันฟันครับ โอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
กระโดดเตะแต่ว่ามาเจอหมัดของทางด้านเพชรดำเล็กค้รับ
ย โอ แม่ช็อตเด็ดเลยครับแฟนๆ พอพูดถึงยางกันฟันก็มีประโยชน์เลยครับนี่ครับ อ้าวหลุดอีกแล้ว นี่ถ้าไม่สวมยางกันฟันนี่เผลอๆกำแพงหน้าหักแล้วครับ
โอ้โหนี่เลยครับไปยั่วเพชรดำเล็กก่อนนะครับเจอของดีเจอทีเด็ดเข้าไปเลยครับ
แม่ไปกระโดดสลับเท้าเตะเข้าหน้าบวกตูมเดียวครับ เอาแล้วครับหนึ่งนับหนึ่งแต้มแล้วครับ
ชนวนเดือดเกิดขึ้นแล้วครับ จะทำอะไรต้องดูหน้าดูหลังให้ดีครับชายานเฮดารี่ ของดีจากบุรีรัมย์เลยครับเพชรดำเล็กไดมอนด์เก้าแปด
เอาครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับขวาทรงพลัง ยกกาดสูงๆไม่ประมาทครับเพชรดำเล็ก เดิน ก้าวตั้งศอก ตั้งศอกโอ้ยขวางหน้าดันหน้าครับนี่ครับพลังแขนครับ เทคนิคเทคนิคครับ
โอ้โหจมูกนี่แดงไปหมดเลยครับชายานเฮดารี่ครับเจอไปกำปั้นเดียวเข็ดหรือยังครับ ถ้าไม่เข็ดก็อ่ะเดี๋ยวเพชรดำเล็กจะเสิร์ฟให้อีก แหมตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาเลยครับเพชรดำเล็ก ใส่แยบซ้ายกระแทกโอ้โหมีฟันศอกสวนต้องระวังครับ โอ้ยแข้งซ้ายเฉียวไปนิดเดียวครับกรรมการเตือนอย่าเหนียวเชือกครับโอ้โหเลือดกำเดาทะลักเลยครับ แหม ไปเผลอเลยครับชายยานโอ้โหเหวี่ยงหมัดขวาคว้างมาจากไตฮารานเลยครับ
เอาครับเดี๋ยวดูครับถึงไม่ถึงครับ แม่โพรงจมูกเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับเลือดกำเดาเลยครับโอ้โห แม่แล้วจมูกสันจมูกนี่โด่งเสียด้วยครับ นี่ก็เพชรดำเหมือนกันนะครับเพชรดำตัวใหญ่ครับให้น้ำแต่บนหน้าเวทีนั้นเป็นหน้าที่ของเพชรดำเล็กครับดูจังหวะดีๆโอ้โหยางกันฟันปลิวครับ โอ้โห ช็อตนี้เห็นหรือเปล่านี่ครับไปกระตุกหนวดเสือเสือตื่นบวกตูมเดียวครับ โอ้โห โดนนะครับปลายตาปลายเท้าแต่ว่าดูหมัดบวกครับปัดแล้วก็ต่อยนะครับนี่ครับ ขวากดแขนซ้ายลงครับ ดูขวานะครับตบแขนซ้ายลงครับปั๊บเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับ เด็ดมวยเดือดเด็ดจริงๆครับช็อตนี้
แม่ชีวิตเกือบเปลี่ยนเลยครับชายานครับ ไปยั่วโมโหเพชรดำเล็กก่อนนี่ศอกขวานะครับแม่ฟันเข้าไปบริเวณโหนกแก้ม ลุยกันต่อยกสองครับ ได้ไปแล้วหนึ่งนับนะครับเพชรดำเล็กครับในยกแรก มาดูเกมครับว่าจะทำยังไงต่อครับเดินเปิดฉากเข้าหาก่อนเลยครับ ชิงเดินตั้งแต่ต้นยก สับล่าง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ประเภทกระโดดสลับฟันปลาเตะนี่เดี๋ยวโดนครับ เพชรดำก็ต้องระวังให้ดีครับ กาต้องยกไว้ตลอด มาครับโอ้ยศอกขวาสับแข้งซ้ายตาม แต่ยังไม่เข้าเป้านะครับชายานเฮดารี่
อ่าครับเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านของ เพชรดำเล็ก ซ้ายกระแทกขวาจิ้มสับล่าง หมุนครับไม่โดนครับโดนล่างอีกทีหนึ่ง อ่าครับซ้ายแย่ไว้แย่ไว้แย่ไว้จับยกแม่จะตั้งศอกปักเข้าไปครับ
ต้องรีบคว้าคอกอดก่อนเลยนะครับชายาน แหมมวยแบบนี้ดีเลยครับไม่ประหยัดอาวุธไม่มีออมฝีมือครับใส่แหลกเลย เพื่อความสนุกของผู้ชมครับ ใส่กันเต็มพิกัดทั้งคู่
ด้านล่างนั้นโบกแล้วครับลูกพี่ทีมงานของเพชรดำเล็ก
หาจังหวะจะออกแข้งนี้ยังออกไม่ได้เลยครับชายานครับ
นี่ครับกรรมการจะนับทดอยู่ในใจนะครับ ถอยถอยไม่ออกอาวุธนี้เตือนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ตามมีแต้มตามหรือมีแต้มนำต้องออกอาวุธนะครับ คุยกันแล้วครับเป็นเรื่องของกฎกติกา สังเวียนนักสู้ครับ
ด้านล่างทีมงานอิหร่านนี่ขนชุดใหญ่มาเลยนะครับของเควันมวยไทยยิมโอ้โหเหมือนจะแตกแล้วเปล่าครับ
แม่ ระบบหายใจน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าดูจมูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวผิดรูปไปแล้วนะครับ แม่
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับชายานครับแตกด้วยครับแล้วก็โดนนับไปด้วย
น่า โอ้โหแล้วที่สันจมูกนั้นเป็นโพรง จมูกที่ต้องใช้ระบบหายใจด้วยครับแม่ดูครับ แม่ครับ
อ้าวโอ้โห
แม่เหมือนเหมือนเหมือนกรรมการจะเบรกเกมครับเห็นอะไรสักอย่างแล้วนะครับ โอ้โหถ้าเป็น จี พี เอส ก็หายใจไม่คล่องนำทางไม่ถูกแล้วล่ะครับ เลี้ยวก่อน จี พี เอส เอส บอกหรือยังไงครับจมูกดูครับมีปัญหาแล้วครับคุณมารุตครับ
แม่สันจมูกดูเหมือนว่าจะคดๆเบี้ยวๆนะครับ
โอ้นั่นแหละครับเห็นเห็นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าโดนอีกทีเดี๋ยวผมว่ากรรมการต้องหยุดแล้วครับนี่ยังโต้อยู่ครับเอาสับขา อืมเข้าใจเลยครับเกิดเป็นนักมวยนี่รู้เลยครับ โดนแล้วมันรู้สึกอย่างไรนะครับ แม่อาจารย์วิจิตรนี่ครับต้องหยุดครับถือว่าถูกต้องครับถูกต้องครับ ต้องเบรกก่อนครับ โอ้โห ไม่พี่หมอว่าไงพี่หมอคณิตเขย่าดูหน่อยครับ เอาครับให้หมอวินิจฉัยแล้วยังไปได้ครับ โอ้แต่แต่ถ้าโดนซ้ำอีกนี่น่ากลัวครับคุณมารุตครับ
อ่ะกลับไปให้ทางด้านของทีมงานปฐมพยาบาลกันก่อนนะครับชายานครับเจ็บตัวแล้วครับยกนี้ครับ ในขณะที่เพชรดำเล็กนี่ยังถือว่ากระปี้กระเป๋าครับ
อ่ะดูว่าเจ็บยังไงครับไปกระโดดเตะโอ้โหลูกนี้ลูกทีเด็ดเขาเลยครับ ใช้สองครั้งแล้วก็ได้ผลสองคราวครับ แม่เที่ยวแรกโดดเตะงี้โดนหมัดบวกครับ เที่ยวหลังนี่ไม่โดนบวกครับแต่ว่าโดนลูกอย่างอื่นแล้วครับนี่ครับขวาจิ้มเข้าไปแล้วครับ
ผมสะบัดน้ำกระจายเลยครับลูกนี้ มาดูวงในครับโอ้โห
โอ้
เฉือนบางๆครับ
ย นี่ครับภาพช้ามันช่วยได้เยอะครับ จังหวะการต่อสู้ดีบางทีบางครั้งมองไม่ทันครับ เจอศอกงัดเข้าไปครับตรง ปีกจมูกครับพูดง่ายๆครับฉีกอีกหน่อยนึง
ลุยกันต่อครับ ต้องดูเกมของชายานเฮดารี่ครับจะเอายังไงครับแหมโดนเตะตัดล่างอีกแล้ว แหมปลิวเป็นข้าวเกรียบว่าวเลยครับเจอไปแต่ละที โอ้ซ้ำไปบริเวณต้นขาแล้วครับเพชรดำเล็กครับ เปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับตอนนี้อื้อหือร่วงเลยครับ รีบลุกขึ้นมาชายานกระโดดเตะอีกแหม
ใจดีจริงๆครับใจสู้นะครับ กระโดดแบบนี้นี่ใช้พลังงานเยอะครับ แม่เพชรดำเล็กก็จะใจดีไม่ได้เหมือนกันครับ ทำได้ต้องทำครับ พลาดไปกระโดดหวดแบบตะกร้อแบบกระโดดซันแบ็กกระโดด เตะแบบนี้นี่ครับกรรมการจะเตือนครับนี่ครับ เอาครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาอีกแล้ว ดึงจังหวะต่อยนะครับตอนนี้เพชรดำเล็กครับไม่รีบไม่ร้อนครับดูจังหวะ แหมชายานฮิดารี่ต้องบอกว่าน่วมไปทั้งตัวเลยครับ อยู่ที่ว่าเพชรดำเล็กจะทำยังไง ไต่สับไปบริเวณข้อพับอีกแล้ว แม่เปลี่ยนเป้าหมายจากข้างบนเป็นข้างล่างเลยครับ ตามองบนครับ จิ้มลำตัว แม่แกถอยดีจริงๆครับชายาน แม่แต่ก็ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าโดนแล้วมันเจ็บเลยครับ หาจังหวะเข้าแต่ว่ามันยังหาไม่เจอ
อืมก็ต้องเห็นใจทางด้านของ ชายานด้วยนะครับอยากจะลุยนะครับแต่ว่านี่ครับอ้าวนี่
เอามาอีกแล้วโอ้โห
อาวุธแรงครับทางด้านของเพชรดำเล็กยืนนิ่งๆครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกเลยครับ โอ้โหโยนเข่าซ้ายต้องกอดเลยครับ โดนเข้าไปนี่มีจุกมีเสียดแน่ ใช้แรงเยอะเลยครับชายาน โดยเฉพาะลูกกระโดดเตะนี่โอ้โหเปลืองแรงครับ มีศอกงัดอีก พยายามจะเพิ่มบาดแผลกับชายานเฮดารี่นะครับ
แม่ต้องต้องชื่นชมชายานะครับพยายามจะใช้ลูกผสมนะครับ แต่อย่างยากครับพอกระโดดนี่ใช้พลังเยอะครับ แล้วเพชรดำเล็กนี่ไม่ตกใจด้วยครับดูครับ ยืนนิ่งๆครับด้วยประสบการณ์นะครับ เลือกเอาสวนเอาครับ
โอ้โห
เหมือนกับเพชรดำเล็กเองก็คงจะผ่อนเกมลงแล้วนะครับอาชีพเดียวกันครับ
หมดยกสุดท้ายครับอ้าว <laughs> มีไปพักนิดหน่อย โอ้ก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับยืนมาได้ครบยกครับชยานเฮเดรี่
นี่ครับนักมวยนี่จบแล้วจบเลยแม่ลูกทีเด็ดครับนี่ครับพอไม่โดนก็โดนกวาดล่างหมุนครับ ใช้บ่อยครับลูกนี้กระโดดเตะ โอ้โหดูครับพยายามตัดซ้ายเจอศอกขวาครับ นี่ครับ ก้าวแล้วโอ้โห
คู่นี้ออกอาวุธได้
แสบๆคันๆครับ
สุดฤทธิ์กันจริงๆเลยครับแฟนมวยลุ้นกันแทบไม่ติดเก้าอี้เลยนะฮะแต่ผู้ที่ชนะไฟนี้ได้แก่นักมวยฝ่าย And your winner is the red corner.
เป็นเพชรดำเล็กไดมอนด์เก้าสิบแปดครับได้หนึ่งนับก่อนจะเอาชนะคะแนนชายานเฮดารีจากอิหร่านไปได้